ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้เอาได้ยังไง BREAKING News เลสเตอร์ประกาศเบอร์เสื้อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยืนยันอนาคตของศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยจะไปในทิศทางใด โดยการนี้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำจากลีกอังกฤษประกาศเบอร์เสื้อผู้เล่นเตรียมที่จะลุยฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการ ปรากฏว่าเจมี่วาร์ดี้สวมเสื้อเบอร์เก้า เบอร์สิบเป็นของนักเตะหน้าใหม่ ส่วนศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยไม่มีรายชื่อ เป็นที่แน่นอนแล้วนะว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะไม่ได้เซ็นสัญญากับทีมชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ในรายการนี้ หลังจากนี้ไปต้องไปลุ้นกันว่าจะมีชื่อกับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเลสเตอร์ซิตี้หรือไม่ ซึ่งเลสเตอร์ซิตี้นั้นภายใต้การนำทัพของเอนโชมาเรสกามือขวาของเป๊ปกาเดียรามีภารกิจคือพาทีมกลับสู่พรีเมียร์ลีกกันอีกครั้งในช่วงซีซั่นหน้า โดยหมายเลขเสื้อนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ต่อไปนี้ เริ่มไปที่เบอร์หนึ่งก็จะเป็นแดนนี่วอร์ดผู้รักษาประตู อันดับสองเป็นเจมส์จัสติน อันดับสามเป็นวาลฟาช อันดับสี่เป็นคอนเนอร์โคดี้ อันดับห้าเป็นคารัมดอย เบอร์แปดเป็นแฮร์รี่วิงส์ เบอร์เก้าเป็นเจมี่วาร์ดี้ เบอร์สิบเป็นสเตฟี่มาวีดีดี เบอร์สิบเอ็ดเป็นมาร์คอาร์เบรตัน เบอร์สิบสองเป็นอาร์อาเร็กสมิธที เบอร์สิบสี่เป็นเคเดซีอิเฮนาโซ เบอร์สิบห้าเป็นแฮร์รี่ชูทา เบอร์สิบหกเป็นวิกเตอร์คริสเตนเซน เบอร์สิบเจ็ดเป็นทัมซาซาวดูรี เบอร์ยี่สิบเป็นแพทสัน ดากา เบอร์ยี่สิบเอ็ดเป็นริคาโดเปเรล่า เบอร์ยี่สิบสองเป็นเคนนันดิเบอรี่ฮอล เบอร์ยี่สิบสามเป็นยานิกเวสเตอร์การ์ด และเบอร์ยี่สิบสี่เป็นบูบาการีซูโมเร่ เบอร์ยี่สิบห้าเป็นทางอ่าวิลฟริดเอนติตี้ เบอร์ยี่สิบหกก็จะเป็นทางเดนิสปรัตเบอร์ยี่สิบเจ็ดเป็นทิโมธีกัสตาส เบอร์สามสิบเป็นแมชเฮอร์มันเซน เบอร์สามสิบเอ็ดเป็นแดเนียลไอเวอร์เซน สามสิบสามเป็นรุกโทมัส สามสิบห้าเป็นแคซี่แมคเคเชีย เบอร์สี่สิบเป็นวันจ้ามาเชลมาดิวาดัว เบอร์สี่สิบเอ็ดเป็นยาคุฟสตาโควิชผู้รักษาประตู และก็เบอร์สี่สิบห้าเป็นเบนเนลสันครับเอาเป็นว่างานนี้ใน สี่สิบห้า เบอร์เนี่ยไม่มีชื่อของเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตาเลย เพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าอนาคตของเจ้าหนูคนนี้จะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาได้ยังไงแบโผ ยี่สิบสาม แข้งช้างศึกอายุยี่สิบสาม ปี เตรียมจะสู้ศึกชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ โดยประกาศ ยี่สิบสาม รายชื่อช้างศึกอายุยี่สิบสาม ปี ภายใต้การคุมทีมของอิสระศรีโทโร ก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนที่จังหวัดระยอง โดยงานนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เตรียมจะเข้าแคมป์เก็บตัว เตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ระหว่างวันที่ สิบเจ็ ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ณ จังหวัดระยองของประเทศไทย โดยรายชื่อนักเตะทั้ง ยี่สิบสาม รายมีดังต่อไปนี้ เริ่มที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นสิริวัฒน์อิงแก้วจากทางแพร่ยูไนเต็ด ธีรวุฒิสวนสวรรค์จากเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ศักดิ์พลนิชกรรมจากทางจามจุรียูไนเต็ด ส่วนกองหลังก็จะเป็นทรงชัยทองฉ่ำจากทางชลบุรี เอฟ ซี สุขสันต์บุญตาจากชลบุรี เอฟ ซี ชนภัทรบัวพันธ์จาก บี จี ปทุม กฤษดานนทรัตน์จากทางทรูแบงคอก อภิสิทธิ์แสนศรีคำม้วนจากหนองบัวพิษ เอฟ ซี จิรพงษ์รักสงครามจากทางตลาด เอฟ ซี กิตติชัยใยดีจากสมุทรปราการซิตี้ วรินทร์จำนงวัฒน์จากชัยนาทฮอร์นบิล ธนิสรไพบูลย์กิจเจริญจากทางเชียงใหม่ยูไนเต็ด ส่วนกองกลางก็จะเป็นกสิดิตกาฬสินธุ์จากชลบุรี เอฟ ซี ณัชชาพรหมสมบูรณ์จากทรูแบงคอก ทักษดนัยใจหาญจากลีโอเชียงราย ธนดลขาวสะอาดจากคันสตอม ณัฐภพแก้วกลางจากทางชัยนาทฮอร์นบิล กองหน้าก็จะเป็นชูคิดวันประเภาจากทรูแบงคอก เนติธรแก้วเจริญจากลีโอเชียงราย วรินทร์วัชรภัยงามจากลีโอเชียงราย พัชระชัยนรงค์จากนครปฐม พันธมิตรประพันธ์จากพีทีประจวบ และก็พัดสร้อยมาลัยจากทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดในครั้งนี้สำหรับนักเตะที่มีรายชื่อที่ต้องเดินทางมารายงานตัวที่ House of Thai Football วันที่ เก้า สิงหาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาเพื่อเดินทางไปเก็บตัวที่พัฒนาสปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรีจนเข้าสู่ช่วงทัวร์นาเมนต์ส่วนโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเมื่อต่อไปนี้ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาไทยพบเมียนมาที่ระยองสเตเดียม วันที่ สิบเก้า สิงหาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาบรูไนพบไทยที่ระยองสเตเดียมและวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาไทยพบกัมพูชาที่ระยองสเตเดียมขณะที่รอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองในวันที่ ยี่สิบสี่ และก็ ยี่สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้นะและผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจน้องๆชุดอายุ ยี่สิบสาม ปีกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงจะปังหรือจะปลิวมาโน่สัญญาณโค้งสุดท้ายคุมทัพช้างศึก สิบเอ็ด นัดใน เจ็ด เดือนคงจะเป็นช่วงตัดเกรดกับการทำงานของมาโน่อเล็กซานเดอร์โปรกิงกุนซือลูกครึ่งบราซิลเยอรมนีกับอนาคตทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ฝากผลงานเอาไว้ถึง สอง ปี ผลงานในช่วงที่ผ่านมาเปลี่ยนจากสัญญาระยะสั้นใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์เปลี่ยนมาเป็นสัญญายาวจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คงเกิดมาจากการคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Cup Suzuki Cup ต่อด้วยการป้องกันแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup นี่คือกุนซือคนที่สามนะฮะที่สามารถทำผลงานระดับนี้ได้ต่อจากทางปีเตอร์วิชและก็กิตติศักดิ์เสนาเมืองหากจะบอกว่ามาโน่เป็นกุนซือดวงแข็งก็ไม่ผิดนักเพราะได้รับโอกาสในการทำงานต่อแบบปีต่อปีกับผลงานที่ดีที่เข้ามาถูกช่วงถูกเวลาแต่เห็นทีคราวนี้คงเป็นของจริงว่าจะผ่านวิกฤตกับสัญญาฉบับใหม่จะถูกขยายต่อไปหรือจะหมดไฟพร้อมๆกับการหานายกสมาคมฟุตบอลที่บิ๊กออสพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงจะหมดวาระช่วงเวลาเดียวกันพอดิบพอดีหรือไม่โดยงานนี้แข่งทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัด ชนะไป สิบเก้า เสมอไป หก แพ้ไป หก นะฮะ เปอร์เซ็นต์ชนะ หกสิ สิบเอ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวเลขผลงานของอดีตเฮดโค้ชทรูแบงคอกที่แม้จะไม่ประสบความสำเร็จในนามสโมสรแต่กับทีมชาติสามารถฟาดแชมป์มาประดับบารมีได้ทว่านับตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนไปถึงสิ้นสุดสัญญาเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมชาติไทยมีคิวลงเล่นทุกรายการมากถึง สิบเอ็ด เกมโดยกันที่บอกได้เลยว่าก็จะมี คิงส์คัพ นะฮะที่ประเทศไทย เจ็ดถึงสิบ กันยายน เลบานอนพบอิรัก อินเดีย รอจับฉลากในครั้งนี้ อุ่นเครื่อง สิบสอง ตุลาคมเจอจอร์เจีย สิบเจ็ด ตุลาคมเจอเอสโตเนีย ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก สิบหก พฤศจิกายน เจอกับทางทีมชาติจีน ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เจอกับทางสิงคโปร์ หรือทีมชาติกวม เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ สิบหก มกราคม เจอกับคีร์กิสถาน ยี่สิบเอ็ด มกราคม เจอกับทางโอมาน และ ยี่สิบห้า มกราคม เจอกับทางซาอุดิอาระเบีย ต่อมาจะเป็นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก เจออ่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เจอกับทางเกาหลีใต้ และ ยี่สิบหก มีนาคม เจอกับทางเกาหลีใต้นัดเจ้าครับ ซึ่งความแตกต่างก่อนหน้านี้ที่ทางมาโน่ได้พิสูจน์ตนเอง ส่วนใหญ่แล้วได้ลงเล่นกับทีมในภาคภูมิภาคอาเซียน หรือสู้กับทีมเอเชีย แต่ว่า สิบเอ็ด เกมที่เปิดเผยออกมานั้น จะเป็นการสู้กับทีมที่มีศักยภาพ รวมถึงอันดับโลกเหนือกว่ามากถึง สิบ เกม หากผลงานที่ว่ามากุนซือในวัย สี่สิบหก ปีรายนี้ทำได้ดี จนสอบผ่านก็ไม่มีอะไรจะต้องหยุดสัญญาฉบับต่อไปที่จะเข้ามาทว่าหากกลับกันผลงานไม่เป็นที่น่าพอใจ มีโอกาสสูงที่ทัพช้างศึกจะได้ทั้งนายกสมาคมคนใหม่ รวมไปถึงกุนซือคนใหม่ในเวลาเดียวกันเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ อนาคตของมาโน่โปรกิ้งก็มาถึงทางแยกอีกครั้ง เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ สะเทือนฟุตบอลไทยทีมชั้นนำแดนเหนือบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวชาริลชัปปุยนะเอาแล้วไงนะผมงานนี้พยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟ ซี ทีมชั้นนำจากแดนเหนือบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวชาริลชัปปุยอดีตกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยจากการท่าเรือร่วมทีมอย่างเป็นทางการนะโดยการที่เชียงใหม่ เอฟ ซี เซ็นคว้าชาริลชัปปุยด้วยสัญญายืมตัวจะจบฤดูกาลก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงในวันที่สี่สิงหาคมนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทันเวลาพอดิบพอดีสำหรับทางชาริลชัปปุยเคยคว้าแชมป์โลกชุดเยาวชนมาแล้วกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ก่อนจะมาสร้างชื่อกับทีมชาติไทยเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมในช่วงยุคของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในครั้งนี้แต่ผมเป็นว่างานนี้ก็เห็นชาริลชัปปุยนะฮะได้ไปต่อก็แฮปปี้แล้วแค่นี้ก็โอเคแล้ว และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ